นี่มันอะไรอะคะ
พวกเครื่องสอดแนม เครื่องดักฟัง กล้องแอบถ่าย และเครื่องส่งสัญญาณ GPS
นี่ คุณเมลทำทั้งหมดเลยเหรอ
พี่ว่าเขาน่าจะจ้างนักสืบเอกชน และพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วย
ไม่น่าล่ะ เขาถึงได้ตามเราไปได้ขนาดนั้นนะ
และพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปทำอะไรนอกจากตามก่อกวนให้เราสองคนเลิกกัน
แล้วนี่พี่เอกทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
พี่คุยกับเขาหลายรอบแล้ว และเมื่อคืนเราก็ทะเลาะกัน
เราเป็นยังไงบ้างคะ
วิว พี่อยากให้วิวเข้าใจพี่นะ มันไม่ใช่พี่ไม่อยากเลิกกับเมลเขาแต่พี่ยังเลิกกับเขาตอนนี้ไม่ได้ ถ้าพี่เลิกกับเขา พี่จะไม่เหลืออะไรเลย
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ ขอแป๊บนึงค่ะ
จัดผมน้องเขานิดนึง โอเคไหมคะใช้ได้ไหมคะลูก
เดี๋ยวช็อตต่อไปหนูลองเชิดหน้าขึ้นแล้วอ่ะเนี่ยโอเค
รุยรุย
อะไร ชิบหายแล้ว
โอ้คุณเมลสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเอกอะ
พี่เอกยังไม่เข้ามาเลยค่ะ สงสัยน่าจะติดขายงานข้างนอก
โกหก ฉันรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วอีกะหรี่วิวอะ มันอยู่ที่ไหน วันนี้มันมาทำงานหรือเปล่า
น้องเขา
น้องไปเข้าห้องน้ำค่ะ
คุณ อ๋อไม่มีอะไรค่ะคุณลูกค้าไม่มีอะไรค่ะถ่ายต่อได้เลย
ถ่ายต่อค่ะ
ค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
อ๋อต่อเลยค่ะไม่มีอะไรค่ะ
แล้ววิวเหรอคะ พี่เอกจะให้วิวทำยังไงอะ
พี่อยากให้วิวอดทนไปก่อนนะ
ช่วงนี้เราจะต้องคุยกันน้อยลง เจอกันน้อยลง แต่มันไม่ได้แปลว่าพี่เอกจะรักวิวน้อยลงละคะ
นี่พี่เอกปลอบใจวิวหรือเปล่าอะ
ไม่นะคะ พี่ไม่อยากให้วิวต้องเดือดร้อนไปด้วย และพี่ก็กำลังหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนนะคะ นะ
เห็นกันจ่าๆแบบนี้เลยนะ
เมล
ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหม ที่วันก่อนฉันสั่งสอนแกไปมันไม่เข้าหัวแกเลยใช่ไหม อีสมองทึบ อีหน้าด้าน รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วยังจะมายุ่งอีก ทำไมอยากหาผัวจนตัวสั่นแต่ว่าหาเองไม่ได้หรือไง
พอแล้วนะเมล มีอะไรกลับไปคุยกันที่บ้าน
หุบปาก ฉันอยากจะถามมันเหมือนกันว่าพ่อแม่มันไม่สั่งสอนหรือไง ถึงได้เที่ยวแย่งผัวชาวบ้าน หรือว่าพ่อแม่ก็สั่งสอนเหมือนกัน
ถ้าจะด่าฉัน ด่าฉันแค่คนเดียวอย่ามาลามปามพ่อแม่ฉันแบบนี้
พูดจี้ใจดำอย่างนั้นเหรอ เปราะบางเหลือเกินเนาะ แตะต้องไม่ได้เลยใช่ไหมฉันจะด่าทั้งโคตรเหง้าเหล่าตระกูลแกเลยว่าเป็นตระกูลกะหรี่
มิว
จะตบจะตีฉันก็เชิญแต่ฉันจะบอกอะไรให้ ว่าฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะไม่มีวันเลิกกับพี่เอก แน่จริงก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์ดิ ฉันจะได้บอกทุกคนเลยว่าคนอย่างเธอมันเป็นคนยังไง ไอ้โรคจิต ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วยังจะมาโวยวายอยู่ได้ ประสาท
เลิกสร้างภาพแล้วใช่ไหม อีจอมปลอม เลิกเล่นเป็นนางเอกก็เป็นดิ อีเมียน้อย
มิว มิว พอได้แล้วมิว
มานี่เลย มึงมานี่เลย
มิว
อีเมียน้อย
มิว
มาดิ ทุกคนนะ ดูไว้นะคะ ดูไว้ให้ดีๆนะคะอีผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นกะหรี่ชั้นต่ำ มันชอบแย่งผัวชาวบ้านสารเลวอย่าไปให้ค่าอะไรมันนะคะเพราะคนอย่างมันเป็นแค่เศษสวะ
มิว
สกปรก ฉันจะส่งเคราะห์ให้นะ ฉันสงสารเพื่อนด้วย ขายตัวเชื้อโรคแก
มิว เอาพอได้แล้ว
ทำไม
มิวคุณอย่าทำแบบนี้ต่อหน้าทุกคนได้ไหมมันน่าอายอ่ะ
ฉันไม่อายไม่เห็นมีตรงไหนต้องอายเลย ตอนนี้คนที่สมควรต้องอายคือคุณกับอีนี่มากกว่า
แต่ทุกคนกำลังทำงานกันอยู่ คุณช่วยรักษามารยาทให้ผมด้วยได้ไหม
เห็นแก่หน้าลูกค้าคุณนะคะ ก็ได้ค่ะ ส่วนคุณอิด ฉันขอเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะคะ คุณคิดผิดที่เอาอีเนี่ยไปร่วมงานด้วย ถึงแม้ว่าจะชั่วคราวก็เถอะ เพราะ EAE คนเนี้ย มันขายงานไม่เป็นหรอกค่ะ ขายเป็นแต่ขายตัวขายขี้หน้าเท่านั้นแหละ ดูแลลูกค้าให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระวังให้ดีนะคะ ระวังมันจะไปแย่งผัวชาวบ้าน เสื่อมเสียมาถึงบริษัทคุณ
พอแล้วมิว
ทำไม เอ๊ะ ไป
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ